สบายดีดยเร่อยพี่น้องเบิร์สุขุมสุขวจนน้องมันกำบกบบบบบบงบบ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 บาบน้งนองบบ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 ับบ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 ้บบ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 ้บบบบบบ่าบบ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 บว่าบบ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 าบบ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 กบบบีบบบอบบน้องบอบบบ้อบบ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 บาบบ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 บเบบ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 เบบบบบบบพี่น้องนเ,อาเงนาะโดยตอนนี้นก,นะออก,ก็ทางพบบบงบบกะ พากันไปก่อนไปที่รอบร้ๆเนาะเพื่อนๆด้วยตอนนี้ทางทงกะเชีาหาเอาเรื่อยเนาะบุ่นก่อนเนาะเอาเรื่อยตัวนั้นไม่ใช่เข่าเนาะอเรือเนี่ยไปยักเข่าเนาะเดี๋ยวอ่ะไปยืมเอาเรื่อยของแม่เฒ่าเนาะน่าจะแม่เฒ่าเพิ่งโบ้ใส่เนาะอ่าเรื่อยใหญ่เนาะทางทงกะเชีเอามาใส่เนาะเรื่อยใหญ่ของแม่เฒ่ายืมเนาะยืมมาใส่ชื่อเนาะเพื่อนๆด้วย โอเคเนาะเดี๋ยวอ่ะมายืมเหลื่อยแม่เท่ามนเนาะเราบ่ได้เอาไปใช้บ่เหมือนสบายดีแม่เทาเห็ดยังไงสบายดีติดขาก่อนขาดกินยัสน,นสนุแซ่เลยๆนะเขายืมไปตัดนใหม่เลยรู้พอด,ดีเราไปหาอันนั้นพ่อมาแนวเห็ดห้องน้ามาเจ้าแล้ว เหลือหลายรอบแล้วได้นี่มน้องเล่างานนิชมป้าใช่ไอ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวเออไม่เท่ากินข้าวก็ยังมันนี่นะเจ้ากยกปูมือน่าสิดูดน้องเลยเอาปลามาประชาฝอมันสิเบิดแล้วเออสิเบิดแล้วแหละยิงเด้สองสามตัวนึงเยอะมากโอเคเนาะก็สิอ่าไปเลยเนาะตอนนี้ก็ได้เหลือแล้ว ยังเลือหาผ้าบบบนี้ยังไม่มีผ้าเนาไเลองโดยเดี๋ยวสิหาผ้าต่อเลยบแบบนี้อันนี้ก็ยืมเลยของแม่เฒ่านเนาะพี่นอ้องโดยถ้ามาต้นทิมเพียงแรงๆจัง,งจหน่อยเนาะท่านนักโทงวิจิอาบ่นพื้น,นเนาะไปก็นอ้องโดยผ้าจะใส่น้อบแบบนี้หาเอาผ้าอ่าปะบนแถวนี้เลยเนาะบ่าเป็นพื้นเอาไปตัดพื้นแบ,บบนั้นบ้างแข่งบารา์นัง ป้าบนผันกับเขาป่าก่อนน้องทงแล้วน้องกายก็น้องเดี๋ยวไปหาผันอยู่ในป่าเลยคือบบเห็นผาจากดวงเลยอ่าเนี่ยมาคีเห็นมังคุงชุกน้คงกายก็น้องเลื่องเถอเลยอ่าทา้งเฮียน้องทงหัดอ่าบริกินซ้ำเนาะมีคนออกไปก่อนทน้องทงกับบริกินโอเคนาอกาชี เดินทางเข้าป่าเลยเพื่อนไนองเอ้พอดีอ่าท่อบนพันาบริไปเนาะมันนี้เนาะเป็นอ่าไปตลาดเนาะทางนักท่งกับบริสังเกตเบิรงเนาะมีแต่ป้านางเพิ่นไปกับอ่าผู้ที่อ่าตัดไม้ขายเนาะเพื่อนไปน้องดยแล้วก็เอารถไทยท้งแม่เฒ่าเพ่นคือเอ้ยเอารถไทยอ่าป่าบนเพิ่นอะไรแกกันได้เนาะผู้อ่าตัดพื้นขายกันได้กว่าเพิ่นเพราะมีรถไทยเนาะมีแต่เอาข่าอนุ่มน้ำมันให้ สามสิบสีบ่สิบก็ว่ากันไปเนะาะไปพี่น้องก็มันก็อยากแกพงๆเนี่ยแหละเนาะไปพี่นนะอ้องเนาะเพราะว่าอ่าน้ำมันเพิ่นก็ขายแพงเนาะแต่ก็เอาซาอ์พันนี่เต็มตู้บักใหญนะ่เนาะไปพี่นะ้องเดี๋ยวนี้โอ้ยซาอ์พันนี่สมอ่าชื่อเอาหาพันืๆๆอ้อๆไปพี่น้องไอ้ซาอ์พัน ได้เนี่ยจักเล็กจักน้อยเนะาะถว่าอ่าพ่นขายอยู่ในปั๊มันทาง้องตอรกระเชื่อ,อแบบพ่นอ่าเห็ดกวดขายแถวตามทางเนาะได้สาวพันได้อ่าสำมหาพันเนาะใดนตามทางทว่าอยู่ในปั้มนี่ก็ได้เนี่ยจักน้อยเนาะได้ครึ่งนึงได้ครึ่งตุ๊กเนาะสาวพันะว่าอ่าแต่ก่อน,นี 10, นชิปพันนี่ได้อ่าตุ๊ก เป็ดสี่หนึ่งหลคขว่าช้าพันนี่ก็ได้ซองตุ๊กเลยแหละพี่น้องไปเ,เดี๋ยวนี้กัน้ำมันกับแพงเนะาะตอนนีกนน้กทางทงก็สิพ้าไปพี่น้องลัดไปทางนี้นะ้องบัดนี้หลัดไปทางนี้กล้องกับบุคคลดีนะพี่น้องโดยขวาชิดตั้งกชิดตั้งยากเนียจักหน่อยนะ้นองนะอเดี๋ยวก็สิไปอ่า ฮ่าทางป้านางเพิ yeah. the ่นพุ่นแล้วเนาะเพิ่นเข้าป่าไปก่อนเนาะทางปะบนเพิ่นบ่ได้เข้าไปเนาะทางนุ่งคิดว่าเพิ่นเข้าไปป่าพุ่นทางนุ่งมาก็บ่ได้เห็นทางปะบนเพิ่นเนาะไปกันหน่องเห็นแต่ป้านางแต่บ่ได้ถามป้านางว่าปะบนเพิ่นไปทางใดนเนาะคิดว่าเพิ่นเข้าป่าก่อนหนู่แต่เพิ่นบ่ได้ไปเนาะมื้อนี้เพิ่นน่าจะเมื่อยเพิ่นก็เลยพักผ่อนทางนุ่งก็สิเข้าไปหาป้านางอยู่ในพุ่นแหละ แทงรถไทยติดติดติดอยู่สงสัยไอ้คำสุปคนแก่พื้นเนาะเห็นายคำสุปคนอาครับรถไทยมาอาจจะคนแก่พื้นมากหรือว่าจางังไดน้องไปกันน้อง ทางนี้ก็เป็นทางลัดอีกทางเนาะทางนั่นก็ทาง,นงนาหนึ่งอีกเนาะหนุกหนุกกะห้องอยู่เนาะแถวนี้ยก็ได้วันเริ่มแปลงวาแล้วแถวนี่เสียงเงี้ยส,สุดส,สุสวเสสา แม่คาระบาดทังไงผมซื้อคนเจอเพื้นหลัดฆาาไปเลยเดันน <c oughs> ี้จจไปรีบไปเป็นยังไงเป็นยังไงว้าบูบาบูดงเลยเนโอยตัเนาตัวเนาเรื้อเน่าตัวเนองเลย ให้กุมชูคนแก่พื้นเมื่อนอกทางน้องทงเกษไปตัดพื้ต่อพี่อน,น้องเลยอ๋อเป็นแก่พื้นให้ทางปาง้านา่งน้องก่อพี่อน,น้องด้วยทางน้องทงเสษเข่าไปเอาพื้นอ่าทีน้องทงเอ,อ้อน้ำก็โอ้ค้า,างเลยเนาะบุมาได้โอ้น้ำเต็มเลยเนาะ อันนี้จะเป็นรถไทยเนะาะแต่ว่าน้ำยาวนี่กันรถไทยก็บรอดกักนเลยสินอ้องไอ้แต่ว่ารถจากบุมาในพื้นที่นนหวัวเลยเนาะรถไทยในที่นกีกอ่าหน้าหน,น,น,น้าแน่ยจักหน่อยเนะาะแต่ว่าเป็นรถจากบุเข้ามาเนี่ยก็ตีนหวัวเลยโอ้ทางก็บ่ค่อยงามปรนไดเราไปนิน้องอยทางป่าเนะาะก็บ่ค่อยงามปรนได กจเพันกอ่าบุบุเขามาเอาพื้นเนาะถ้าว่าแบกกนนบคือสิไกด์พอดนเขาจะร้องเรื่อยทางใดเนาะมันมาาจะบอกเป็นทางนี้เนาะทางนี้ทางนี้แล้วเนาะมันมาทางนี้มันอ่าเป็นคุ้มใหญ่แล้วเนาะ พอดีทางนุ่งทงจะไปเลื่ออาลองเลื่อยใหม่เนาะฝืนพี่น้องเนาะเลือไอ้ข้อไม่เท่าเลยเนาะเฝืนการตัดเสมือนั่นเลยเนาะยังบดตัดเลยพอนาองฝืนอ่าบมีแห้งตัดปันใดเนาะฝืนพี่น้องเฝืนก็เอาเลื่อยน้อยตัดเนาะทางนุ่งทงเขาว่างๆก็ชิบเปิดฝืนอยู่เนาะฝืนพี่น้องแต่ก็ต้องแบบอ่าถ่ายโบเห็นเนาะคฝืนพี่น้องโดยเออเออหน้ำแป๊บนึงเนาะฝืนพี่น้อง น้ำเกาะโอเคพอจะน้องตัวนี้ก็ทอดทางเข้าไปเทลล่อเนาะแต่ทางนี้เลยเข้าไปเนาะป้าแนวเกาะตาเมื่อกี้นี่เก็บขนาดเนาะเกาะแถวคิวเนาะเป็นน้องอ้าอันนี้ก็คือพื้นของปานางไม่รู้ว่าอย่งไรเนาะอ้าฝันปลาวันนี้นี่เองฝนนะอาจจะเป็น <intrinsic> พื้นปานางเนาะก็จะน้องของใหญ่โอนโคนเลยนี่ เดี๋ยวเราไปหาทางมางเพิ่นอยู่ไหนก่อนไม่ซื้นยอยนี่มอยากหายากนิดจักหน่อยนะเคยก็นอ้องเดี๋ยวฉีดหลอกหาหนึ่งก่อนเนาะใช่แหลายทางนี่

แฟนมาเลยโอทางใหม่น้องทงกันเ่นเผ่นถับบ่รู้ว่าจังได๋เนาะโอ้นี่เนาะใหม่น้องทงนี่ติชีหหาตัดเพิ่มโอ้โหทางปะนางมันไปทางนั้นแล้วปะนางโอ้อยู่นี่เองอยู่นี่เองทำอะไรอยู่อ๋อ อ่าสบายดีพะนั่งบ<ค>นพื้นมาบเดตัดปะตัดแล้วเนี่ยคนก็ใส่กองหากองนึ่งลูกชายแก่เมื่อไรโอ้โหเครือนี่ฝุดไทยแล้วฝุดไทย <laughs> เครือไา อ่าเก่งๆป้านางนี่แบกไม้อ่ะเดี๋ยวเบิ่งป้านางเพิ่นแบกไม้ก่อนเดี๋ยวสิตัดตำลังเดี๋ยวสิกะสิฮ้อนนี่ซ่อยบ่ได้เนาะถ้าว่าป้นางบ่จับกล้องให้เฮาจซอยได้ พื้นไหมจ้าตัวเนี้อนะ่อ้พื้นปะบนโอ้างนอกก็มีพื้นปะบนอันนี้ก็แมนว่าของลูกชายปะตัวนี้เด้ใหม่ในรัมในี่ที่บอกข่างมูลรัมทิ้่าเลลไปเอาเครื่องี่า่าไปนำสิน ไปตามคีดินเนาะตัวสูงมันมันข้างการขึน้นเหมือนงานชูงงานชูงเห็นว่ <c oughs> าน,นี่ป้าบนเราตาอะไรแนี้ใช่ไหมต้องมีลงลกดลงกระสันนี่แล้วเนาะกดได้ปีนิดกระสันน,นี่กัน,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 ลนลแล้วก็ขึ้ปีนีดงานทันชูงเห็นว่าร่ำนำตลอดเราตัดกป็นยังบกขาดยิงกระเด็นยิง <c oughs> ยกระเด็น,น, <c oughs> นเนาะข้าง ทางนออเออทางไกลใช่ไเดี๋ยวจะแบกไปก่อนเด,เดี๋ยวมัน,นเดี๋ยวมันชิปนกันาะวทางนี่ยมันอันนั้นเนจ้หาหุนเมื่อก่อนก็ได้เดี๋ยวห่าฉีหุนตำลังก็ได้ดอย่ามันปนกันนะน,น,ดดนะปอดีมันเก๊ เกกะทางที่เจ้าเสียวรถไทยเข้ามาเอาหั่แหละบ่อ่มองเฮาคนไปกองฮะบ่เดินกว้างเด้อกว้างบ่อ่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮาสิคนต่อังรถยังเข้ามาบ่ได้เด้พื้นเฮายังบ่หลายเดี๋ยวพื้นเฮาหลายๆสิแบกออกหาคนแก่ให้บาดนี้เอาบ่ค่อยํานาได้คั่นมาอยู่ในป่าลึกแบบนี

จะไปขึ้นมาถิ่นี้คือวออกเลยจ้ะิได้แบกต่อนึงอีกอ่าคือดูแบกแค่ต่อหนึ่งทองต่อปืนไหสากงอย่างนี้ปบบบนนี่ว่ตัวนี้กันอ่าลายจะนาะคืนปืนบนแล้วทางราไทยพันธุ์ขามาทางนี้ทางนี้บ่ Tháng này không? Tháng này bố mát không? thằng này chơi xuống rồi đấy thằng à, đây, tao bảo bộ Bếp tao Nằm nạ bà nàng Người <laughs> này bố bốn em à, nó bà <laughs> อ๋ออาอีก็ได้ทางงอกแล้วนี่ยากเติบถ้างปทางงอกนี่ก็ได้ให้คำาูชแบกตออีกแม่แบกไว้นี่ก็โอ้แม่แบก่ได้ได้นี้องอ้าวลุยลุยสิงหนเขาไปชิตัด สิลองเลยใหม่ก่งฮะโอเคเนะาะสิได้จบคลิปแล้วปะนางเลยนะสวัสบบดีปะนางก่อนเนาะป,ะ,ปะนางปะนางสวัสบบดีก่อน <c oughs> เออเออเออชิลล์ลมเลยเ <c oughs> น่นบบะโอเคเนาะพี่น้องทางโทรศัพท์กับสิได้จบคลิปเลยเนาะกะขอบคุณคนะขอบคุณนาะทางมีเอฟซีเบิร์ดสุขสุขคนที่เบิร์ดคิปคุณน้องทง ตแต่อจนจบที่ความรโฆษณาท่น้องทงกัขอลาไปก่อนเนาะเพื่อนพี่น้องท่านนทงกับขอลาไปก่อนเนาะขอการเข้ามาสบายดีเพื่อนพี่น้องเบิร์ดสุขสุขคนสบายดี